สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่คนส่งมานะครับผม แล้วผมก็จะบอกบอกเขาว่า ปัญหาเกิดจาก Server Connection Timeout นะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเน็ตหลุดมากกว่า สิบห้า วินาทีนะครับผม หรือว่าปิงมากกว่า ห้าพัน นะครับผม โอเค ปัญหานี้ผมเคยเกิดขึ้นละ แต่ว่า ผมแก้ด้วยการเลิกใช้ตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ของผมเนี่ยมันเสื่อมสภาพละ แล้วอีกอย่างเนี่ยเวลาเน็ตเราเป็น ห้าจี แล้วตัวนี้ยังเป็น สองจุดสี่จี เนี่ย ชอบหลุดครับ อันนี้ผมพูดตามตรง มันมีวิธีการแก้อยู่สองทางก็คือ อัพตัวเนี้ยเป็น ห้าจี นะครับ หรือไม่ก็ใช้สายแลนเหมือนผมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใช้สายแลนเนี่ย สังเกตครับ มันจะเป็นรูปนี้แทนนะครับผม โอเค ปัญหานี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับผม ใครใช้เน็ตโทรศัพท์เนี่ยรับรองเจอบ่อยนะครับ ผมก็เคยเล่น เล่นด้วยเน็ตโทรศัพท์นะครับ บอกเลยเล่นไม่ได้เหี้ยคนวาร์ปไปวาร์ปมา จะต่อยกันทีผมนึกว่าเฉินหลงนะครับ เหี้ยลอยกันมาลอยกันไปนะครับ <laughs> เล่นไม่ได้จริงๆนะครับ โอเค ก็บอกว่าวิธีแก้ก็มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คืออัพให้มันเป็น ห้าจี อัพเสาให้เป็น ห้าจี กับสายแลนนะครับผม โอเค นะครับ วิธีแก้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ